ติดตามต่อเนื่องกับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเพราะยืดเยื้อมานานกว่า สอง เดือนแต่ยังไม่มีทีท่าจะจบลงง่ายๆ ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ออกมาเตือนให้ชาติตะวันตกหยุดส่งอาวุธให้แก่ยูเครนเพราะยิ่งจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แต่ประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐยังคงยืนยันพร้อมสนับสนุนยูเครนในทุกมิติ อย่างเม็ดเงินด้านการทหารมูลค่าราว สามร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รวมถึงได้อนุมัติการจำหน่ายเครื่องกระสุนที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าพันหกร้อยหก ล้านบาท โดยประมาณการอนุมัติงบช่วยเหลือทางการทหารจากสหรัฐให้กับยูเครน รวมแล้ว สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นมูลค่าราว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ต่อมาสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเรียกร้องให้สภาคองเกรสเพิ่มงบช่วยเหลืออีก สามจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท เพื่อสนับสนุนการต่อสู้ของยูเครนในการปกป้องตนเองจากรัสเซีย โดยคำขอดังกล่าวรวมถึงเงินราว สองหมื่น ล้านดอลลาร์สำหรับความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครน และสำหรับความพยายามของสหรัฐในการเสริมสร้างความมั่นคงของยุโรป โดยการร่วมมือกับชาติพันธมิตรที่เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตตลอดจนชาติพันธมิตรอื่นๆในภูมิภาค นอกจากนี้ยังรวมถึงเงินช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมูลค่า แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์เพื่อรับประกันว่ารัฐบาลยูเครนจะยังคงทำหน้าที่และให้บริการขั้นพื้นฐานแก่พลเมืองของตนได้ตลอดจนเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สามพัน ล้านดอลลาร์เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่มั่นคงด้านอาหารอันเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนซึ่งเป็นสองชาติผู้ส่งออกข้าวสาลีรายใหญ่ ทั้งนี้ไบเดนระบุว่าสหรัฐต้องเห็นชอบร่างกฎหมายนี้เพื่อสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้เพื่อเสรีหุ้มเกราะระบบต่อต้านรถถังและต่อต้านอากาศยานเพิ่มเติมแก่กองทัพยูเครนส่วนความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะเป็นเรื่องงดอาหารน้ำดื่มยาและเวชภัณฑ์จำเป็นและที่หลบภัยสำหรับชาวยูเครนที่ต้องพลัดถิ่นเพราะสงครามและอ้างว่าสหรัฐไม่ได้กำลังโจมตีรัสเซียเพียงแต่ต้องการช่วยยูเครนปกป้องตนเองจากการรุกรานของรัสเซียเท่านั้น การของงบประมาณจากสภาคองเกรสก้อนล่าสุดของไบเดนมีขึ้นในขณะที่รัสเซียเริ่มการโจมตีพื้นที่ใหม่ในภาคตะวันออกและรัฐบาลสหรัฐกำลังเตรียมให้การช่วยเหลือยูเครนต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียในระยะยาวเป็นชุดมาตรการความช่วยเหลือที่มีขนาดใหญ่กว่าที่ออกมาก่อนหน้านี้และมากกว่างบประมาณความช่วยเหลือทางทหารและมนุษยธรรมมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สภาคองเกรสอนุมัติเมื่อเดือนก่อนเกินสองเท่า โดยนางเจนซากีโฆษกทำเนียบขาวชี้แจงว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวนั้นคือความพยายามเรียกร้องให้ประเทศอื่นๆเพิ่มการสนับสนุนยูเครนต่อไป เนื่องจากเราจำเป็นต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการจัดการกับสงครามที่ยาวนานขึ้นไม่เท่านั้นในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกาโดยพรรคเดโมแครตยังได้อนุมัติร่างกฎหมายว่าด้วยการขจัดข้อจำกัดด้วยคะแนน สี่ร้อยสิบเจ็ด ต่อ สิบ เสียงเรื่องการจัดส่งอาวุธไปยังยูเครนหลังจากก่อนหน้าวุฒิสภาสหรัฐเพิ่งให้ข้อแนะนำเรื่องการนำพระราชบัญญัติการให้ยืมเช่าเพื่อการป้องกันประชาธิปไตยของยูเครนมาใช้บังคับเพื่อช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันของประเทศต่างๆรวมไปถึงการปกป้องประชากรพลเรือนจากการบุกรุกที่อาจเกิดขึ้นหรือการรุกรานอย่างต่อเนื่องต่างไม่เท่านั้นในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกาโดยพรรคเดโมแครตยังได้อนุมัติร่างกฎหมายว่าด้วยการขจัดข้อจำกัดด้วยคะแนน สี่ร้อยสิบเจ็ด ต่อ สิบ เสียงเรื่องการจัดส่งอาวุธไปยังยูเครนหลังจากก่อนหน้าวุฒิสภาสหรัฐเพิ่งให้ข้อแนะนำเรื่องการนำพระราชบัญญัติการให้ยืมเช่าเพื่อการป้องกันประชาธิปไตยของยูเครนมาใช้บังคับเพื่อช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันของประเทศต่างๆรวมไปถึงการปกป้องประชากรพลเรือนจากการบุกรุกที่อาจเกิดขึ้นหรือการรุกรานอย่างต่อเนื่องอธิบดีไบเดนสามารถส่งอาวุธไปยังเคียฟได้ง่ายขึ้นเนื่องจากข้อจำกัดว่าด้วยกฎหมายที่มีอยู่ทั้งสองฉบับอย่างไรก็ตามถึงแม้กรอบอำนาจของกฎหมายจะให้อำนาจผู้นำสหรัฐแต่ก็มีเงื่อนไขว่ายูเครนต้องจ่ายเงินสำหรับการคืนเงินและการชำระเงินคืนและการชำระบทความเกี่ยวกับการป้องกันที่ยืมหรือเช่าทำให้มีข้อสงสัยว่าถึงที่สุดยูเครนจะหาเงินจากไหนมาคืนสหรัฐหลังจากก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาเรียกร้องขอเงินจากสหรัฐและสหภาพยุโรปเป็นเงิน เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ต่อเดือนถึงจะเพียงต่อการบริหารจัดการเศรษฐกิจและดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆโดยเฉพาะเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆทั้งนี้ในอดีตประธานาธิบดีแฟรงคลินเดลาโนรูสเวลต์ประกาศใช้สัญญายืมเช่าครั้งแรกในเดือนมีนาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือ เก้า เดือนก่อนที่สหรัฐจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองด้วยมูลค่า ห้าสิบจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์จนเมื่อโครงการสิ้นสุดลงเงินช่วยเหลือที่ควรจะได้รับคืนกลับไม่ได้มีการส่งกลับคืนแต่สหรัฐใช้วิธีตั้งเงื่อนไขโดยการเช่าฐานทัพทหารในต่างประเทศแทนและสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เพิ่งรายงานข้อมูลนักเศรษฐศาสตร์ธนาคาร Deutsche Bank คาดการสถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐกำลังเผชิญกับเศรษฐกิจถดถอยครั้งมโหฬารโดยราคาสินค้าผู้บริโภคในสหรัฐปรับขึ้นถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีแม้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐกำลังฟื้นตัวโดยมีตำแหน่งงานเพิ่ม สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งในเดือนที่ผ่านมาส่งผลทำให้อัตราว่างงานสหรัฐต่ำที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์